โอเค วันนี้นะครับเราได้ทำการ วิเคราะห์โจทย์กันไปแล้วเนาะแล้วก็ ยังมีการแยกแยะระหว่างโจทย์คูณกับโจทย์หารอีกนะครับ ว่าหน้าตาเป็นยังไงนะ ทีนี้เราจะมาเพิ่มไปอีกหนึ่งขั้นตอนนะครับ ต่อจากการวิเคราะห์โจทย์ก็คือการวางแผนนั่นเอง ตอนนี้เราวิเคราะห์เป็นแล้วเราจะวางแผนนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวจะทวนการวิเคราะห์ไปด้วยนะ โอเคนะครับอ่ะดูโจทย์นะ เขาบอกว่าเจ้าของฟาร์มเก็บกล้วยไม้ได้ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ ช่อ นำมาจัดเป็นกำกำละ ยี่สิบห้า ช่อจะได้ทั้งหมดกี่กำขึ้นไหมโจทย์ขึ้นอยู่ใช่ไหมครับ
ขึ้นค่ะ
โอเคค่ะทีนี้วิเคราะห์โจทย์ยังจำได้อยู่ไหมเอ่ย ว่าแบ่งเป็นสองอย่างมีอะไรบ้าง มีสิ่งที่โจทย์อะไรอันแรก สิ่งที่โจทย์กำหนด
สิ่งที่โจทก์กำหนดและสิ่งที่โจทก์ถามค่ะ
โอเคอันที่สองก็คือสิ่งที่โจทย์ถามนะครับทวนอีกรอบหนึ่งนะสิ่งที่โจทย์กำหนดก็คือ สิ่งที่ โจทย์บอกเรามาแล้วเราไม่ต้องหาเองนะครับส่วนใหญ่จะมีตัวเลขกำกับไว้ด้วยนะและส่วนสิ่งที่โจทย์ถามก็คือสิ่งที่โจทย์อยากรู้เราจะต้องหาให้เขานั่นเองนะครับตอนนี้สิ่งโจทย์กำหนดก็คือเจ้าของฟาร์มเก็บกล้วยไม้ได้ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ ช่อ นะแล้วก็กำหนดอีกว่านำมาจัดเป็นกำกำละยี่สิบห้าช่อ นะครับโอเคอันนี้ทบทวนเนาะเพราะเราวิเคราะห์โจทย์กันไปแล้วนะครับ และสิ่งที่โจทย์อยากรู้ก็คือจะได้ทั้งหมดกี่กรัม โอเคนี้ไม่สงสัยเนาะเพราะว่าเหมือนเดิมนะครับ อ่ะต่อไป ทีนี้เราจะมาลองวางแผนละนะครับการวางแผนก็คือการเอาโจทย์เนี่ยลองมาเปลี่ยนเป็นรูปแบบที่ดูง่ายขึ้นนะครับอย่างเช่นการทำเป็นแท่งนั่นเองเราจะเอาสิ่งโจทย์กำหนด อันแรกเขาบอกว่าเจ้าของฟาร์มเก็บกล้วยไม้ได้ แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ ช่อ นะ เราก็เอามา วาดเป็นแท่งแบบนี้จะได้ดูง่ายๆนะครับมันคือกล้วยไม้ที่มีทั้งหมด แปดพันเก้าร้อยห้าสิบ ช่อทั้งหมดนี้นะ ต่อไปแล้วเขาบอกว่านำมาจัดเป็นกำ เราก็เอามาจัดเป็นกำกำนะครับนี่จัดเป็นกำละยี่สิบห้ากำละยี่สิบห้าแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับเออไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเลย จนถึง คำถามเขาอยากรู้ว่าจะได้ทั้งหมดกี่กรัม เราก็ค่อยๆพอเราแบ่งไปเรื่อยๆใช่ไหมทีละยี่สิบห้าแบ่งเป็นหนึ่งกรัมสองกรัมสามกรัมสี่กรัมไปเรื่อยๆนะครับ จนถึงกี่กรัมไม่รู้ซึ่งจากแท่งแบบนี้จะเห็นว่าโจทย์ข้อนี้เป็นเรื่องอะไรหรือคูณหรือหารดี หนูว่าเป็นคูณหรือหาร
หาร
เป็นหารถูกไหมเพราะว่าเรามีแท่งใหญ่ๆใช่ไหมครับ แล้วเราก็แบ่ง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 กันแบ่งก็คือการหารเองนะครับ เก่งมากเลย นะโอเค อ่ะลองดูข้อต่อไปบ้างนะครับ ข้อนี้นะเขาบอกว่าพ่อมีเงินในบัญชีธนาคารเป็นสามเท่าของแม่ พ่อมีสามเท่าของแม่นะ ถ้าพ่อมีเงินแปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสองบาท แล้วแม่มีเงินเท่าไหร่ มาวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะครับ มีเหมือนเดิมเนาะสิ่งที่โจทย์กำหนดกับสิ่งที่โจทย์ถามนั่นเองนะครับ อันแรกโจทย์กำหนดว่าพ่อมีเงินในบัญชีธนาคารเป็นสามเท่าของแม่ อ่า แล้วก็กำหนดอีกว่าพ่อมีเงิน แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาท และสิ่งที่อยากรู้ก็คือแม่มีเงินเท่าไหร่นะอ่าทีนี้มาลองวางแผนกันเหมือนเดิมนะครับ เอาข้อความแรกก่อน พ่อมีเงินในบัญชีธนาคารเป็นสามเท่าของแม่ ดูอันนี้คือเงินของพ่อเนาะเราก็วาดเป็นแท่งออกมานะครับ แล้วก็เป็นสามเท่าก็คือแบ่งอย่างนี้สามส่วนถูกไหม แล้ว เป็นส่วนหนึ่งส่วนสองส่วนสามนั่นเองนะครับเออแล้วแม่ ก็จะมีแค่ส่วนเดียวเพราะว่าพ่อมีมากกว่าสามเท่าแบบนี้เนาะเออเราเอาโจทย์มาวาดภาพนะครับ เราจะเห็นว่าพ่อมีสามส่วนแต่แม่มีส่วนเดียวเนาะเพราะว่าพ่อมีสามเท่านั่นเอง แต่ว่าเขาบอกอีกว่าพ่อมีเงิน แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง บาททั้งหมดก็คือตรงนี้สามส่วนตรงนี้นะครับ แปดหมื่นห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบสอง แล้วคำถามถามว่าแม่มีเงินเท่าไหร่ ของแม่มีส่วนเดียวของพ่อมีสามส่วน ถ้าจะหาของแม่ทำไงลูก คิดว่าข้อนี้เป็นคูณหรือหาร
คูณค่ะ
ข้อนี้เป็น
คูณค่ะ
ดูนะ นี่ เราจะเอาแค่ส่วนเดียว เพราะงั้นต้องหารนะครับ เออเราดูดีๆว่าพ่อมีสามส่วนไง แต่ว่าแม่มีส่วนเดียวเราก็จะแบ่งให้แม่ส่วนเดียวก็ต้องเอามาหารนั่นเองนะครับ เออ ไม่เป็นไรลองดูข้อต่อไป เขาบอกว่าโรงงานแห่งหนึ่งขายไข่ไก่ได้วันละ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า ฟอง ถ้าห้าวันล่ะ โรงงานแห่งนี้จะขายไก่ได้กี่ฟอง ไข่ไก่ได้กี่ฟองนะครับ เหมือนเดิมเราวิเคราะห์โจทย์ก่อนเนาะ มีโจทย์กำหนดกับโจทย์ถามนะครับ โจทย์กำหนดแล้วว่าโรงงานขายไข่ไก่ได้เท่านี้เท่านี้ เออ แล้วก็กำหนดอีกว่าให้ขายทั้งหมดห้าวัน นะแต่เขาก็อยากรู้ว่าโรงงานแห่งนี้ขายไข่ไก่ได้ทั้งหมดกี่ฟองนั่นเอง วิเคราะห์โจทย์ตรงนี้น่าจะง่ายสำหรับทุกคนนะครับเพราะเราทวนไปแล้ว ทีนี้มาลองวางแผนดูเขาบอกว่า หนึ่งวัน ใช่ไหมได้วัน วันละ สามพันสองร้อยสี่สิบห้า อ่ะนี่เราก็มาก่อนหนึ่งวัน สามพันสองร้อยสี่สิบห้า ฟองนะครับ ทีนี้แต่ว่าเขาจะเอาทั้งหมดห้าวัน เราก็เพิ่มไปเป็นห้าวัน นั่นเองนะครับ แต่เขาก็ถามว่าจะได้กี่ฟองอ่ะ หนึ่งวันสามสองสี่ห้าแล้วก็เพิ่มมา ห้าอันแบบนี้เอามาคูณหรือหารดีลูกเพิ่มมา ห้าอัน
คูณค่ะ
เออข้อนี้ก็ต้องหาจากการคูณนั่นเองนะครับเก่งมาก เออแปลว่าเราดูจากรูปเนาะเอาโจทย์มาวาดเป็นแท่งแล้วเราก็เพิ่มไปตามที่โจทย์บอกนะครับแล้วเราก็จะเห็นว่ามันเป็นการคูณนั่นเองนะมาลองดูข้อต่อไป เขาบอกว่าร้านตวงทรัพย์ขายรองเท้าหนึ่งร้อยสิบสี่คู่ราคาคู่ละสองร้อยยี่สิบห้าบาท ร้านตวงทรัพย์ขายรองเท้าได้เงินเท่าไหร่ อ่า เหมือนเดิมเราวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะครับโจทย์กำหนดแล้วว่าขายรองเท้าได้เท่านี้เท่านี้หนึ่งหนึ่งสี่คู่นะครับแล้วก็บอกราคามาแล้วด้วยว่าคู่ละสองร้อยยี่สิบห้าบาท นะทีนี้โจทย์อยากรู้ว่าขายได้เงินทั้งหมดเท่าไหร่นั่นเองนะครับที่เราต้องหา มาวางแผนกัน ตอนนี้ ตวงทรัพย์ขายรองเท้าหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คู่ใช่ไหม เราก็แต่เราเขียนหนึ่งร้อยสี่สิบสี่คู่ไม่ไหวนะครับเราก็สมมุติว่าเราเขียนปุ๊บครบหนึ่งร้อยสี่สิบสี่ หนึ่งร้อยสิบสี่คู่แบบนี้นั่นเองนะ ตรงกลางที่เราละไว้เพราะว่ามันเยอะมากเราจะเขียนไม่ไหวนะครับแต่ว่า โจทย์บอกอีกว่าคู่หนึ่งเนี่ยสองร้อยยี่สิบห้าครับแต่ละคู่ก็จะสองร้อยยี่สิบห้าหมดเลย นะข้อนี้เป็นคูณหรือหารดีลูก หนึ่งคู่ร้อยยี่สิบห้าแล้วก็มีทั้งหมดหนึ่งหนึ่งสี่ก็เป็นการคูณโอเค
คูณ
เก่งมากนะครับจะคล้ายๆกับข้อเมื่อกี้เนาะ ก็คือบวกราคาไปเรื่อยๆนั่นเองนะครับ อ่ะมาลองดูข้อต่อไป เราต้องดูโจทย์เยอะๆเนาะเราจะได้ดูออกนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนะเขาบอกว่าแม่ค้าซื้อผลไม้มาขาย ซื้อส้มมาสองร้อยเจ็ดสิบห้าผล ซื้อมังคุดมาสี่เท่าของส้ม จะซื้อมังคุดมากี่ผลนะครับ อ่ะวิเคราะห์โจทย์นะโจทย์กำหนด กับโจทย์หาเหมือนเดิมโจทย์กำหนดมาแล้วว่า แม่ค้าซื้อผลไม้มาขาย นะครับ ซื้อส้มมา สองเจ็ดห้าผล แล้วก็ซื้อมังคุดมาสี่เท่าของส้ม สี่เท่าของส้มนะแล้วเขาก็อยากรู้ว่าซื้อมังคุดมากี่ผลมาลองวางแผนกันแล้วมาดูว่าเป็นคูณหรือหารนะครับ มาเขาบอกว่าซื้อส้มมาสองร้อยเจ็ดสิบห้าผลนี่ ส้มเป็นแท่งสีเหลืองอย่างนี้ไว้ก่อนแล้วเขาบอกว่าซื้อมังคุดมา สี่เท่าของส้มแปลว่าถ้าส้มเป็นหนึ่งกล่องแบบนี้มังคุดต้องเป็นกี่กล่องลูกสี่เท่าก็เป็น กี่กล่องดี
สี่
เออมังคุดต้องมีสี่กล่องถูกต้องครับเออ เป็นกล่องที่เท่ากับส้มแต่มีสี่กล่องนั่นเองนะครับทีนี้ ส้มมีเท่านี้มังคุดมีเยอะกว่าถูกไหมต้องเอามาทำอะไรกันลูกสองเจ็ดห้ากับสี่ ทำอะไร
คูณค่ะ
ถูกต้องครับเอามาคูณนั่นเองเก่งมากเลย เออ เยี่ยมไปเลยนะครับโอเคเรียบร้อยแล้ววันนี้ก็ได้ศึกษาการเกี่ยวกับการวางแผนไปแล้วเนาะมีข้อสงสัยไหมลูก
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะวันนี้ยังไม่มีการบ้านนะครับ เดี๋ยวเรารวบไปคราวหน้าเลยโอเคไหมใครที่เพิ่งมามาไม่ทันเดี๋ยวดูคลิปย้อนหลังได้นะครับ โอเคนะ วันนี้เหมือนให้ลองดูโจทย์ก่อนเพราะเมื่อกี้มีประมาณห้าข้อนะครับ ว่าเวลาวางแผนเราต้องวาดอย่างไรนะ เดี๋ยวเราจะได้ลองทำเองคราวหน้าครับ โอเค เดี๋ยวนี้เจอกันแค่นี้นะครับบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
สวัสดีครับบ๊ายบาย
อ่า